Calm down before you stress up the groove. The energy a little different when the blessings accrue. Hey, who you talking to? Just know I ain't no regular fool. Could be anything in the world, but I can never be you because I.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ฮะในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ วัน ทู Car
One two ค่ะ
วันนี้อยู่กับบูมแล้วก็ฮอนนะครับผมต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แปลกที่หนึ่งเพราะว่า
ยังไง
ผมไปทุกครั้งเนี่ยทุกที่เนี่ยสต็อกรถเขาจะเยอะโอ้โหอวดเลยเป็นพันคันครับหลักร้อยคันครับที่นี่สต็อกรถสิบคันบวกลบที่นี่ไม่ธรรมดาแต่น่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันที่รถเขาแบบเน้นสต็อกน้อยๆแบบนี้นะฮะ
อ่า อืม ค่ะ
และที่พูดมาทั้งหมดนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ ADL Dream Car นั่นเองนะครับผมบนถนนราชพฤกษ์เนาะ
ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยนะคะกับบอสนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ค่ะใครที่บอกว่าได้รับชมนะคะช่องทางต่างๆนะคะของทาง วันทูคา อยู่ค่ะ วันนี้เรามีทุกแพลตฟอร์มแล้วค่ะ สามารถค่ะกดติดตามได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจของเราด้วย แล้วก็คุณจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรถแน่นอนค่ะหรือถ้าเกิดใครที่บอกว่าวันนี้นะคะ
ครับ
อยากจะซื้อรถค่ะ ซื้อรถได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ วันทูคา เท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า App Store ก็ดาวน์โหลดซื้อรถได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
ครับผมและนอกจากนี้นะครับผมอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีแค่ทุกคันนะฮะไอโลโก้ตรงนี้นะครับถ้าขึ้นที่คันไหนเมื่อไหร่เนี่ยคันนั้นหมายความว่าผ่านการตรวจสอบมากกว่าสองร้อยจุดจากทีมงาน
อืม อ่ะ อืม
วันทูคาร์ Inspection เรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ใช่การันตีแค่เราวันทูคานะครับต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยร่วมการันตีกับทางสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วย
โอ้โห
ครับผมมาถ้าพร้อมแล้วไปคุยกับบอสดีกว่านะฮะ
ไปเถอะดิฉันก็อยากรู้แล้ว
มาไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะตอนนี้อยู่กับบอสของ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ADL Dream Car แล้วนะครับผมพูดก่อนเลยดีกว่าทำไมถึงมาเริ่มธุรกิจนี้ผมอยากรู้มากเลย
ก็อย่างนี้เราเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็ต้องชอบรถ
แล้วทำไมต้องเป็นรถพวกแรงๆพวกแบบรถหรูรถซุปเปอร์คาร์พวกนี้คือเป็นรถที่เราเล่นอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อะไรก็ได้เป็น luxury มันขายได้
เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เขาเล่นรถพวกนี้นะส่วนใหญ่คือมันอยู่ที่ว่าเอาไม่เอาอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเขาจะไม่สนใจเรื่อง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 ตัวราคาเท่าไหร่เอาตรงๆคือถ้าเขาดูแล้วเขาชอบมันโอเคก็เอาเลย
ใช่ครับถ้าก็รอ ใช่ถ้าก็รอให้บริการดีแล้วก็ให้รถ รถสภาพดีวิ่งหน่อยเขาก็ยังชอบครับประมาณเนี้ย
อ่า เห็นสต็อกไม่ได้เป็นสต็อกใหญ่ขายอยู่แบบประมาณสิบคันบวกลบ
ครับ
เพราะคือคนทำการค้าผมก็เข้าใจว่าอยากจะขายได้เยอะๆมันควรจะต้องสต็อกเยอะหรือเปล่านะ
ครับ ที่ที่ไอเดียความคิดของผมอ่ะ
ครับ
ผมไม่เน้น quantity ผมเน้น quality มากกว่า
อ่า
ถ้ากับผมขายได้เดือนละสองคันรู้ขาดทุนผมยังโอเคอยู่ แต่ผมอยากให้รถที่ไปหาลูกค้ามันรถที่ผมคิดว่าผมเก็บเป็นส่วนแชร์ได้อะไรเนี้ย
อ่า อ่า
มันรู้ว่ารถไม่มีปัญหาเช่นประกันศูนย์
ครับ
ระยะห้าปีสามปี
อ่าฮะ
วิ่งแก้มันกว่ากิโลอะไรเนี้ย
แต่ถือว่าถือว่ามั่นใจเลยนะคือเหมือนขายของแพงแต่ว่าไม่ไม่เยอะอย่างที่บอกว่าเน้นเน้นคุณภาพนะ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆมันจะมีรถอะไรเยอะนะในในโลกนะ
ครับ
ที่แบบว่าคนไทยเราไม่รู้จักอย่างที่นี่ผมแอบเห็นมีตัวไอตัวไออ่า
ใช่
Ford Ford Max Max ทรี
มากี้ใช่ครับใช่ ครับ
Max E Max E ใช่ไหมเออที่เป็นรถไฟฟ้าหน้าตาเหมือนมาแตงเลยแต่เป็น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เอส ยู วี อ่ะ
ใช่ครับ
นี่ผมไม่เคยเห็นเลย
ใช่ดีครับ
เห็นครั้งแรกเลยเนี่ย
ใช่ดีครับ
แต่แต่แต่ที่นี่ยอมรับจริงว่ารถสวยแล้วก็ผมเห็นแล้วแหละว่าพอสต็อกรถแบบแค่แบบสิบคันบวกลบเนี่ยมันต้อง
ครับ
มันต้องคุณภาพจริงๆนะ
บางทีเราไปดูรถรถมีปัญหารู้รถชนมาหนักเขาไม่บอกเรารู้รถโดนน้ำมารู้รถเอกสารมีปัญหา ผมไม่โสครับ
คิดว่าอนาคตคือตอนนี้รถส่วนใหญ่โอเคแหละมันยังไม่ใช่ อี วีเยอะหรอกมัน
ครับ
อี วี มันยังน้อยอยู่ยังเป็นรถสันดาปอยู่เป็นรถน้ำมันอยู่
ครับ ครับ
นะฮะอย่างตัวบอสเองคิดว่าอนาคตเนี่ยหน้าตาของวงการรถมือสองเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไหม
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับแต่ว่ามัน อี วี อ่ะความคิดส่วนตัวผมอ่ะสู้กับน้ำมันเครื่องแท้มันไม่ได้ครับความเสน่ห์ของแท้อยู่น้ำมันน้ำมันเครื่อง
หมายถึง อ่ะความเสน่ห์ความมี
อ่าอ่า
ใช่
เสน่ห์เขาเรียกว่า feeling
ผม ใช่
มันต้องได้ยินเสียงเครื่องเอ้ย
ใช่
อ่า
โอ้เครื่องโรตารี่มันต้องปับปับ
ใช่
อ่าอ่า
ปับปับปับอย่างนี้
รถต้องแบบมีเรียกว่าอะไร character ของมันอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าใช่มันจะมีเสน่ห์แต่คราวนี้พอเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บมันมันเงียบไปหมด
ใช่ครับประมาณเนี้ย เนี่ยใช่ครับรถสู้แบบไม่มีอะไร
เนี่ย
ทั้งทั้งที่ประสิทธิภาพอัตราการเร่ง
ครับ
ไม่ต่าง
ทุก
ใช่
นะ
อย่างไม่ใช่ไม่ต่าง
ดีกว่าด้วย
ดีกว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ทุกอย่างดีกว่าหมดเลยประหยัดกว่าด้วย
อืม
ใช่ครับ
ปกติรถแรงถ้าเป็นน้ำมันต้องกินน้ำมัน
ใช่
แต่พอรถไฟฟ้านี่ก็ก็ฉันใช้
ใช่ครับ
ประหยัด
ไฟอ่ะฉันประหยัดด้วยฉันแรงกว่าเธอด้วยอ่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ แล้วถ้างี้แบบว่าอนาคตข้างหน้าค่ะในเรื่องของแบบว่าวงการรถมือสองถ้าเกิด อี วี เข้ามาแบบเต็มรูปแบบมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบอสว่า
ดีสำหรับธุรกิจเราอะเพราะว่าเราต้องไปกับเทรนด์เพราะ
อ่า
ต้องไปกับเทรนด์
ภาษาอังกฤษก็บอกว่า trend is your friend
ยุคเราเมื่อสักหลายสิบปีก่อนก็ไม่ได้ใช้น้ำมันนะฮะใช้ไอน้ำ
ครับ
เออ
พอระบบน้ำมันออกมาปุ๊บก็แอนตี้กันว่าอุ๊ยมันจะระเบิดมันจะไฟไหม้หรือเปล่าปัจจุบันนี้ก็น้ำมันเต็มไอไอ
จะเป็นยังไงอ่า
ครับ
น้ำก็กลายเป็นของสะสม
เก็บเก่าเก็บไปละ
ใช่ครับ
อีกหน่อยเดี๋ยวไอเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยมันก็น่าจะไปอยู่ในหมวดกับเครื่องยนต์ไอน้ำแหละกลายเป็นของสะสมแล้ว
เออสะสม
ใช่ครับ
แล้วคนก็ใช้แต่ไฟฟ้าซึ่งอนาคตถัดไปไม่รู้ว่าถัดจากไฟฟ้าจะมีพลังงานอะไรอีกหรือเปล่า
เออ
ครับผม
เมื่อกี้ได้คุยอะค่ะกับพี่ๆพนักงานเขาบอกว่าบอสเนี่ยจะตั้งกล่อง
ครับ
อี วี ให้แบบว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาชาร์จฟรีอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจริงครับเพราะว่า
ฟรีเหรอ
เออฟรีเลยนะ
ฟรีครับใช่ครับเพราะว่า
เออดีว่ะ
ไม่ใช่ลูกค้าไม่ได้ซื้อรถเราด้วย
ให้ ใช่ให้บริการลูกค้าและคนที่ผ่านไปเพราะว่าเขาจะเห็นเราว่าอยู่ที่นี่
อ่ะ
แล้วก็มีรถด้วยเขาจะมาก็ต้องรถมองอยู่แล้วแค่นี้เขาเห็นรถเราก็เราก็แบบโปรโมทเอ่อโปรโมทสินค้าโปรโมทโชว์รูมเราอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องพาไปที่ช่องทาง
อ่า
Facebook หรืออย่างเงี้ยมันก็โปรโมทสินค้าโดยพื้นที่เราเองอะไรเนี้ย
อืม
อ๋อ
มัน concept direct marketing ก็ช่วยพี่น้องคนไทยใครมาต้องการที่นี่ก็มาชาร์จที่นี่ได้ครับ
เออน่ารักดีอ่ะคือขอโทษนะบอสบอสไม่ใช่คนไทยนะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับบอสบอสเป็นคนประเทศอะไรนะ
ปากีสถานครับ
เป็นคนปากีสถาน
อ่า
ครับผม
อยู่ไทยนานหรือยัง
นานแล้วครับผม
พูดไทยชัดพูดไทยชัดนะฮะเออชัดเจน
<laughs> ไม่ชัดเลย
ได้ได้ผมถือว่าผมฟังผมออกผมฟังออก
ครับผม ครับ
ฟังรู้เรื่อง
อยู่
ครับ
ฟังรู้เรื่อง
ผม
ครับครับ
ฟังรู้เรื่อง
ฟังออกผมฟังออกได้ข่าวเห็นเมื่อกี้ทีมงานพูดมาเข้ากล้องเมื่อกี้บอกขับรถเร็วมากคือทางด่วน
ครับ
เร็วเร็วสุดนี่แบบ
ทีนี้เหยียบสองร้อย
เร็วสุดที่เคยทำได้ที่บอสเคยเหยียบมาเท่าไหร่
ครับผม
อ่ะใบสั่งตามหลังได้นะฮะใบสั่งตามหลังได้นะ
เอาความจริงเอาความจริงเอาความจริง
ก็
เอาความจริงแบบไม่มีลดทอน
ประมาณประมาณ สองร้อยแปดสิบครับ
โอ้โหขับได้ยังไงในประเทศไทยปะ
ครับ ครับอยู่ที่รถด้วยครับถ้ากับรถไม่ไปผมก็ไม่ไปครับ
เออ
ไม่แล้วแล้วบอสไปคนเดียวไหมคะ
คนเดียวคนเดียวเพราะว่าผมผมถ้ากับคนนั่งผมไม่กล้าไปครับ
เอาไปคนเดียว
เออเออเออ
เพราะว่าชีวิตคนมัน
เออไม่งั้น
คือไม่ไม่ไม่อยาก
สำคัญ
ไม่งั้น
ไม่อยากรับผิดชอบใคร
ใช่
ไม่ไม่งั้นเนี่ยนั่งข้างๆนี่คือดึงดึงหูยานไปเรื่อย
เออ
ใช่
เร็วไปแล้วเร็วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เอาเอาวะมีอะไรอย่างน้อยก็ก็ก็ฉันคนเดียวนี่แหละ โอเคครับวันนี้เนี่ยผมน่าจะพูดคุยได้อะไรกันเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับผมครับครับผม
นะครับผมผมมองว่าเดี๋ยวที่เนี่ยน่าจะเป็นร้านขายรถมือสองอีกที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าตามเทรนด์นะ trend is your friend นะ
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมฮะเออเดี๋ยวรอดูครับผมเอาแค่วันนี้รถนี่ก็น่าซื้อมากแล้วคุณนอน
ครับผม
นะอนาคตเดี๋ยวดูอีกสักปีหนึ่งนะผมมาดูที่นี่ผมว่าเทรนด์รถที่นี่น่าจะไม่ธรรมดา
ใช่
ได้ครับ
นะรอติดตามได้เลยนะที่ ADL Dream Car นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณวันทูคาด้วยครับขอบคุณวันทูคาขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม